สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur นะคะ ก็สำหรับ part นี้ค่ะ เราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการงาน การเงินแล้วก็ความรักนะคะ เป็นแบบครึ่งปีหลังนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะคะ คุณรับชมเป็นแนวทาง เป็นกำลังใจได้เช่นเดียวกันนะคะ เราจะใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยอยู่นะคะ แล้วก็หลายๆท่านนะคะ จะมีคำถามมาหลังไมค์เยอะมากๆว่า เอ้ย ควรจะดูดวงในแบบราศีหรือลัคนาดีนะคะ แนะนำว่าให้ดูทั้งสองอย่างควบคู่กันไปนะคะ ก็อันไหน บางเดือนเนี่ยมันอาจจะเป็นราศีตรงกับคุณ บางเดือนอาจจะเป็นลัคนาตรงกับคุณ เพราะฉะนั้นต้องฟังสองอย่างเอามาเทียบเอาว่าอันไหนใกล้เคียงที่สุดนะคะนะ ก็มาดูดวงกันค่ะ ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เราไม่ได้เจอหน้ากันหลายเดือนมากๆนะคะ ลืมหน้ากันหรือยังคะเนาะ แล้วก็สวัสดีราศีอื่นๆนะคะ ที่เข้ามารับชมด้วย มาดูกันเด้อว่าชาวราศีกรกฎนะคะจะเป็นยังไง ต้องขออภัยนะคะ โดย โดยปกติแล้วเนี่ย ดวงครึ่งปีหลังเนี่ยควรจะสตาร์ตตั้งแต่กรกฎาคมไปจนถึง อ่า สามสิบเอ็ด ธันวาคม แต่เนื่องจากว่างานเยอะมากๆนะคะ ในช่วงกรกฎาคมนะคะ ไม่สามารถที่จะ handle ได้เลย เพราะนั้นก็เลยขอมาสตาร์ทที่เดือนสิงหาคมละกันนะคะ ขออภัยในความล่าช้าณตรงนี้นะคะ มาดูกันค่ะ ขอทราบดวงของชาวกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณไพ่เดสนะคะ สี่ไม้เท้านะ Six of Swords นะคะ หกดาบ ไพ่เด็กถือไม้เท้า เก้าดาบนะคะ สองไม้เท้า ไพ่ The Magician สิบไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าค่ะ โอ้โห สี่ถ้วยเนาะ มีแต่ไม้เท้ามาเต็มเลยนะคะ ของชาวกรกฎ เอ่อ มี Major Arcana อยู่ด้วยกันถึง สองใบนะคะ มีไพ่ Death กับ The Magician ขึ้นมานะคะ ความเป็น Death กับ The Magician บอกว่าอันนี้คือจบ นี่คือการเริ่มต้น เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างนะคะ คุณอาจจะเผชิญกับความผิดหวัง ความช้ำใจ การสิ้นสุด หรือว่าการตกงานว่างงาน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะ นำพาในเรื่องของความปวดหัว ความตึงเครียดมาให้ตลอดเวลา แต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่อย่างดีอย่างหนึ่งว่าทุกๆสิ่งอย่างคุณจะเห็นทางออกจากพลังภายในของคุณ นั่นหมายถึงว่าคุณลองนั่งสมาธิตั้งสติปัญญาหรือว่า ลองพิจารณากับตัวเอง เอาพรสวรรค์ของตัวเองเนี่ยค่ะ ออกมาใช้เนาะ ได้เวลาแล้วนะคะ มาดูกันว่าดวงของชาวกรกฎเป็นยังไง โดยที่เห็นขึ้นมาไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ ช่วงเวลานี้ครึ่งปีหลังคุณให้ความสำคัญกับความเป็นการงานการเติบโตกันความก้าวหน้าเยอะมากๆ เพราะว่าคุณเสียเวลากับการสูญเสียมาเยอะมากพอสมควร มองย้อนไปในเรื่องราวของอดีตที่ผ่านมาในครึ่งปีแรก ชาวกรกฎเผชิญกับความเครียด ความวิตกกังวลกับการเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่คุณไม่สามารถจะทำใจยอมรับได้เลย เก้าดาบนะคะ กังวลกับอนาคต กังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือแม้กระทั่งกังวลกับในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ก็ได้นะคะ เก้าดาบคืออะไรขอดูต่อให้อีกนิดนึงนะคะ คุณรู้สึกว่า โอ้ นี่ไงเป็นไพ่เดสขึ้นมานะคะ หลายๆท่านตกงานว่างงาน หรือว่า เกิดการสูญเสีย เสียสิ่งที่สำคัญ เสียคนสำคัญในชีวิตไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่มากๆ นำพาความเศร้าโศกเสียใจมาให้คุณ ยากที่จะทำใจยอมรับได้นะคะ แล้วข้างๆเป็นเด็กถือไม้เท้าขึ้นมา เด็กถือไม้เท้าหมายถึงว่า คุณรอคอยการได้รับข่าวอะไรบางสิ่งบางอย่างเดียวกันในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรืออาจจะมีบุคคลที่อายุน้อยกว่าอยู่ในกลุ่มของธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่คาดการณ์อนาคตได้ค่อนข้างแม่นยำเนี่ย เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ หรือแม้กระทั่งการปรับเปลี่ยนมุมมอง ทำให้คุณดูมีกำลังใจมากขึ้นนะคะ มาในตำแหน่งเพื่อนคู่รักครอบครัวก็ได้นะ กำลังใจค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ว่าถ้าเป็นสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะคะ คุณทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำ แต่ภายใต้ความทำงานหนักกลับไม่ได้อะไรกลับมาเลย มันมีแต่ความว่างเปล่า พูดอะไรออกไปก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของคุณนะคะ แม้ว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำอ่ะ ยังมีคนมองไม่เห็นอยู่ในจุดอับ อยู่ในมุมมืดมากพอสมควร ตรงนี้ทำให้คุณเกิดความรู้สึกที่ค่อนข้างจะดิ่งมากเลยนะคะ ของชาวกรกฎ แล้วมาดูกันต่อในเชิงในเรื่องของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของความคิดนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นความชอกช้ำ ความเสียใจ หรือว่าเป็นปัญหา คุณรู้สึกว่าคุณถึงทางตัน ภายใต้ปัญหามันมักจะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นอยู่เสมอ ขอให้คุณนะคะ มองทุกอย่างให้ถ่องแท้นะคะ เชื่อเซนส์ของตัวเองให้มากๆ สัญชาตญาณแห่งความแม่นยำของคุณจะบอกทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ หลายอย่างมันจะเริ่มฟื้นตัวคืนกลับคืนกลับคืนมาเนี่ยแต่อาจจะช้าหน่อยนะ ต้องใช้เวลาต้องทำใจนิดนึง แล้วมาดูนะคะ ในดวงการงานของชาวกรกฎก่อนเลยแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ในดวงของการงานเนี่ย หลายๆท่านอย่างที่บอกว่าอยู่กับความว่างเปล่า อยู่กับการจบสิ้นการเสียใจ นั่นคือการตกงาน หรือว่าอยู่ในสภาวะที่จนถึงทางตันจริงๆ เดสเป็นไพ่หมายเลขสิบสาม อ่ามองแล้วเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ของความหยุดนิ่ง ความหยุดนิ่งมีความหมายอะไรได้อีก การจะไปต่อในเส้นทางเดิมๆคือไปไม่ได้แล้ว ทำได้ยากมากๆ เพราะว่า เหมือนยังไม่มีใครหยิบยื่นโอกาสให้ หรือสิ่งที่คุณทำแล้วมันยังไม่ได้ผล เพราะนั้นอยู่ในจุดของการเคลียร์ใจตัวเองก่อนนะคะ Death นะคะ มีนัยสำคัญมากๆ Death หมายถึงความตาย แต่ถึงความตายในที่นี้คือการสิ้นสุด จบขบวนการอะไรบางอย่าง แล้วนำพาการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาสู่ชีวิตของคุณ คุณจะเห็นสัจธรรมมากขึ้น คุณจะรู้วิธีการมากขึ้น หรือประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างจะสอนทำให้คุณเป็นคนเก่ง และมีความมีคนเป็นคนที่มีความคิดอย่างมองทุกอย่างอย่างถ่องแท้ หรืออีกเกณฑ์หนึ่งนะคะ คุณกำลังมองถึงแก่นแท้ของปัญหา อุปสรรคมันเกิดจากอะไร ปัญหามันคืออะไร และจะค่อยๆคลี่คลายปัญหาออกมาจากด้วยการใช้ไหวพริบของคุณเองนะคะ ดูกันต่อสี่ไม้เท้าอยู่ข้างๆ นึกถึงความเป็นปึกแผ่นความเป็นชีวิตที่มันมั่นคง สิ่งที่คุณต้องการน่ะ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากได้แรงแรงบันดาลใจหรือพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของ อ่า การเปิดบริษัท การทำกิจการอะไรใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการ เริ่มมีหุ้นส่วนเข้ามา อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะ จะมีคนที่อายุน้อยกว่าอยู่ในกลุ่มของธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนที่คาดการณ์ทุกอย่างแม่นยำมากๆ หรือว่าเป็นคนที่ชาญฉลาดมองการไกลมากๆ หรือว่าพลิกแพลงสถานการณ์เก่ง คนนี้จะมามีบทบาทสำคัญในเรื่องหน้าที่การงานของชาวกรกฎในครึ่งปีหลัง หรือลักษณะของการชี้แนะช่องทางนะคะ เปิดช่องทางเปิดความคิดอะไรใหม่ๆ เปิดโลกใบใหม่ให้กับคุณนะคะ แล้วเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน แต่กลับกลายเป็นว่าการลงมือทำในครั้งเนี้ย จะนำพาความสนุกความสำเร็จมาให้เช่นเดียวกัน แล้วมาดูกันต่อนะคะ เอาทีละ part อีกหนึ่งนะคะ part แรกใครที่ทำงานประจำอยากจะเปลี่ยนงาน หรือว่าอย่างที่บอก ว่างงานอยู่ มีโอกาสได้งานไหม คุณจะได้รับข่าวนะคะ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกลับมา งานด้านการติดต่อสื่อสารงานด้านการตลาดหรือการเป็น consult แต่ภาระหน้าที่ของคุณมันหนักมากๆ สิ่งที่ติดต่อกลับมาอาจจะไม่คุ้มกับการที่คุณจะ ยอมรับเงื่อนไขตรงนั้น การเริ่มต้นเส้นทางชีวิตใหม่ของชาวราศีกรกฎมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว อย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป หรือว่าบางอย่างมันกลมกลืนเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ มีโอกาสได้ทำธุรกิจส่วนตัว เปิดช่องทางธุรกิจนะคะในเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ เด่นมากนะคะ The Magician คือ Marketing การทำอะไรที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ แล้วก็เริ่มต้นจากจุดที่เล็กๆนะคะ จากความติดลบซะด้วยซ้ำ แล้วค่อยๆขยับขยายขึ้นมา สองไม้เท้าคือความเป็นหุ้นส่วนอยู่ด้วยกันถึงสองคน นะคะ ใครเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณอย่างที่บอกเด็กกว่านะคะ แต่เป็นคนที่เอาการเอางานมากๆ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ดูมี passion กับการใช้ชีวิต หรือว่าสามารถวางแผนทุกอย่างได้อย่างแยบยลที่สุด เก่งในเรื่องของการพูดการแนะนำวาทศิลป์นะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าคุณพร้อมที่จะทำอะไรใหม่ๆไหม ใจหนึ่งคุณพร้อม แต่อีกใจหนึ่งเหมือนคนที่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่มั่นใจที่จะทำ เพราะว่ากลัวในเรื่องของจังหวะเวลานะคะ ผัดวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ รอดูสถานการณ์นะคะ ในเชิงการงานนะ มีโอกาสนะคะ ความมั่นคงจะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อะไรที่ล้มเหลวไปคุณจะพลิกฟื้นกลับมาสู่ความปัง สู่การมีชื่อเสียง หรือว่ามีคนรู้จักในสิ่งที่คุณทำเยอะมากขึ้นด้วย คุณจะสนุกอะกับการทำกิจกรรมใหม่ๆ งานใหม่ๆ แม้กระทั่งการเอาพรสวรรค์ในตัวเองความสามารถพิเศษที่คุณมี ซึ่งคุณอาจจะไม่เคยรู้ว่าคุณมีพรสวรรค์ เริ่มนะคะ เริ่มเห็นความถนัดของตัวเองแล้ว กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆมากขึ้น ขอดูต่อให้ในเชิงการงาน The Lover คู่รักมาเกี่ยวหรืองานที่มี passion หรือการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจกับความรู้สึกของคุณ คุณจะไม่ได้แยแสกับสิ่งเร้าภายนอกที่คอยบั่นทอนบูลลี่คุณ แต่คุณจะทำตามเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้น งานด้านการเป็น consult ติดต่อสื่อสาร การพูดการด้านภาษาหรือว่างานด้านบริการของสวยงามนะคะ เครื่องดื่มอาหารเสริมพวกนี้ได้หมดเลย มีโอกาสจะได้ทำได้ไปจับนะคะ มีคนมาชักชวนคุณให้ทำอะนะคะ เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นคนที่เพียบพร้อมในเรื่องของเงินทุน เป็นนักวางแผนนักลงทุน หรือว่าเป็นคนที่คิดอะไรเห็นช่องทางการสร้างโอกาสทางการเงินอยู่ตลอดเวลา หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวคุณนั่นแหละค่ะที่มีความชัดเจนมากขึ้น รู้ว่าเราจะไปทางไหน เพราะฉะนั้นแนวโน้มการเป็นนายตัวเองกำลังก่อร่างสร้างตัว และมันจะเติบโตใหญ่กว่าที่คุณคิดซะด้วยซ้ำนะคะ มีความมั่นคงมากๆ ความรับผิดชอบสูง หรือว่าการทำอะไรที่จะเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น โอ้ สี่ไม้เท้ามาอีกแล้ว ได้เปิดบริษัทแน่ๆเลย หรือว่าทำกิจการของตัวเอง หรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ ทำกับคนที่คุณไว้ใจ หรือว่าในเรื่องของ อ่า ทำธุรกิจเล็กๆนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆขยับขยายนะคะ ทำจาก อ่า ในสิ่งที่คุณชอบก่อน เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณชอบนะคะ ไพ่เดทเนี่ย สิ้นสุดกับงานที่อยู่ในระบบนะคะ แล้วเริ่มต้นนะคะ กับอะไรใหม่ๆ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมา อาจจะเป็นเครื่องสอนเตือนใจคุณก็ได้นะคะ ทีนี้ไพ่เดทไปเกี่ยวกับความเป็นโหราศาสตร์ได้นะคะ หลายๆท่านคุณอาจจะไปเรียนด้านโหราศาสตร์ อาจจะสนใจ แต่ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกใคร ตอนนี้คุณจะไม่แยแสแล้ว จะจะเข้าไปอยู่ในวงการแบบนี้มากขึ้นนะคะ ก็อะไรที่มันเป็นความสุขก็ทำค่ะ เพราะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ แล้วมองว่า ในความคิดอะไรแบบ คุณคิดว่าดวงชะตาลิขิตชีวิตคุณ คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นว่าคุณน่ะกำลังจะวางเส้นทางแผนที่ชีวิตให้กับตัวเองซะด้วยซ้ำนะคะ ในเรื่องของการงานของชาวกรกฎจะมีชื่อเสียงจะพลิกฟื้นกลับมาเป็น ความสุขนะคะ ความมั่นคง แล้วอะไรที่ มันไม่ทำกำไรคุณอาจจะตัดช้อยตรงนั้นออกไปก็ได้นะคะ แล้วโฟกัสกับสิ่งที่ทำกำไรกับคุณ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเปลี่ยนงานนะคะ จะไปเจอ งานหนักอยู่นิดนึง ใช้ความสามารถเยอะ แต่คุณก็เอาตัวรอดได้นะคะ ไหวพริบปฏิภาณทุกอย่างดีนะคะ หรือองค์ทำงานอยู่กับองค์กรต่างชาติก็ได้นะคะ เด่นมากๆเลย แล้วมาดูกันต่อค่ะ กับดวงการเรียนนะคะ หลายๆท่าน รู้สึกว่าคิดว่าตัวเองเรียนผิดสายอยู่หรือเปล่า ผิดโปรแกรมนะคะ เหนื่อยมากๆ หรือบางคนน่ะอยากจะลาออกจากงานแล้วไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น เดินทางไปต่างประเทศ แต่ด้วยสถานการณ์ที่เราเห็นอยู่เนาะ เดินทางไม่ได้ติดขัด ก็เลยอยู่ในช่วงของการเลือกสถานที่เรียน หรือว่า รอคอยข่าวในเรื่องของการสมัครเรียน จากสักที่หนึ่งอยู่นะคะ จะมีการติดต่อกลับมาแต่อาจจะล่าช้านิดนึงนะคะ ในเรื่องของ การเรียนการสอบทุกอย่างจะผ่านไปได้ไหม คุณต้องใส่ใจมากกว่านี้ค่ะ คุณต้องใช้ความพยายามเยอะมากกว่านี้ คุณถึงจะสำเร็จ ส่วนใครที่รอเอกสารวีซ่าการเดินทาง หรือว่ารอเอกสารอยู่ต่างแดนนะคะ โอ้ รู้สึกว่าทุกอย่างดีเลย์ล่าช้าไปหมดเลยนะคะ ถูกผัดวันประกันพรุ่งจากเจ้าหน้าที่ เพราะว่าถูกตรวจสอบอย่างหนาแน่นเลยนะคะ ต้องรอนานค่ะ ถึงจะสำเร็จ แต่มีแนวโน้มประมาณปลายปีนะคะ ประมาณพฤศจิกาเป็นต้นไปจะได้รับข่าว สุดท้ายคุณก็ได้สิ่งได้ได้รับในสิ่งที่คุณรอคอยมานานนะคะ มาดูต่อในเรื่องของการเงินชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในเชิงการเงินนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ยเงินหมดตัวมากเลยนะคะ แทบไม่เหลือในกระเป๋าเลยไพ่เดสขึ้นมา คุณก็ค่อนข้างกังวลมากๆ เพราะว่า รับผิดชอบเยอะเกี่ยวกับบ้านครอบครัวอะไรที่สิ่งที่คุณแบกรับอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณต้องใช้ไหวพริบหาทางออกทางการเงินอยู่ตลอดเลย ทีนี้อย่างที่บอกว่าจะมีคนเข้ามาปลดล็อกทางการเงินให้ เพราะเขาจะเอาข่าวดีในเรื่องของการงาน หรือการเปิดช่องทางอะไรใหม่ๆ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าอย่างที่บอกอีกครั้งว่า เป็นคนที่ทำอะไรแบบเขาคาดการณ์ไม่เคยผิดพลาดมองแบบการไกลมากๆ เป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์เก่ง นะคะ มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตดีมากๆ คนนี้เข้าจะเข้ามาช่วยปลดล็อกทางการเงินด้วยการชี้แนะช่องทางการสร้างรายได้ ในแบบที่คุณไม่เคยจับไม่เคยสัมผัสมาก่อน การเงินจะเริ่มฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึง สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ อะไรวิถีชีวิตเดิมๆ ถ้าคุณล้มเหลวแล้วอย่าวนกลับไป ขอให้คุณลองเส้นทางใหม่ๆนะคะ ในเรื่องเงินเดี๋ยวมันจะมาในเรื่องของมากับงานนะคะ ถามว่ามีโชคลาภไหม ปะปลายนะคะ ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่นะคะ ไม่มากเนาะนะยังย้ำว่าได้ไม่มากนะคะ แล้วมาดูกันต่อในทางการเงินมันจะติดขัดไปกว่านี้หรือเปล่านะ ยังบางคนอยากลงทุนมากๆเลย แต่เงินทุนไม่พอเหมือนพยายามหาอยู่ ไพ่สามเหรียญคือการหยิบยืมการพูดคุยหรือว่า ไปเกี่ยวกับการร้องของานทำก็ได้ หรือสามเหรียญตรงเนี้ยอยู่กับงานที่เป็นคนกลางอ่ะอ่า ซื้อมาขายไปเป็นคนคอยอ่า ในเนี่ยคุณต้องใช้ skill ในการแก้ไขปัญหาเยอะพอสมควร แต่ยังเอาตัวรอดได้นะคะ แต่เงินที่เข้ามาอาจจะมันยังไม่ได้มากพอสักเท่าไหร่กับค่าใช้จ่ายคุณแต่ยังเอาตัวรอดได้นะคะ เข้ามาแบบผิวเผิน หลายหลายท่านรอคอยเงินตกเบิกนะคะ รอนานมากๆ แต่สุดท้ายคุณก็ได้รับข่าวดีนะคะ เงินก้อนนี้อาจจะเป็นเงินที่เข้ามาชุบชีวิตคุณด้วยการเอาไปลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ต่อยอดต่อกำไรไปอีกนะคะ ยังเอาตัวรอดได้ค่ะเนาะมันเป็นช่วงเวลาของการหลุดพ้น สิ่งที่เป็นพันธนาการทางความทุกข์มานานจะถูกปลดปล่อย แล้วคุณก็กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน การเงินก็จะโฟลเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้คุณร่ำรวยเงินทองเนาะ ส่วนในดวงความรักของชาวกรกฎลัคนากรกฎค่ะจะเป็นยังไงบ้าง ในในเรื่องของความรักของคุณนะคะ หลายๆท่านปิดกั้นตัวเองมากเลยคนโสดนะ คุณเผชิญกับ ความทุกข์ความเครียด กับความรักที่มันมาถึงทางแยกนะคะ คู่รักอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า อ่า เป็นคนที่ค่อนข้าง เขาทำอะไรไม่ค่อยระมัดระวังหรือไม่ค่อยรอบคอบนะคะ หรือเป็นคนที่มีความโดดเด่นมากๆ เกิดการเปรียบเทียบอะไรบางอย่างหรือเปล่า ในคนโสดนะคะ ในที่ผ่านมานะ อย่างที่บอกเผชิญกับความทุกข์ความเสียอกเสียใจ ได้เวลาที่คุณจะลบความรู้สึกเก่าๆ อ่า เปิดตัวเองมากขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักคนโสด คุณมีความสุขเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวนะ เกี่ยวกับคนในบ้านหรือการทำธุรกิจหรือการแบบ เริ่มจะทำงานอะไรใหม่ๆขึ้นมา ยังไม่ค่อยถูกใจกับคนที่เข้ามาสักเท่าไหร่ เพราะคุณเป็นคนที่ช่างเลือกมากๆ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนเก่าๆที่วนเวียนมาอีกครั้งหนึ่ง คนที่แบบเคยทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอ่ะ เขากลับมา อันเนี้ยไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะคะ มีโอกาสว่า คุณอิกนอไปไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะ เฉยๆ เกิดความรู้สึกเบื่อๆนะคะ แล้วก็ถ้าจะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหมสำหรับคนโสดนะคะ ที่เห็นขึ้นมาเป็นชาวธาตุไฟเป็นชาว เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เจอกันทางโซเชียลมีเดีย เจอกันโดยฉับพลันกระทันหัน หรือเป็นความรักแรกพบนะคะ มัน spark ไวมากนะคะ เจอแล้วรู้สึกว่าคุยถูกคอไป มีชีวิตไปทางเดียวกันนะคะอาอายุน้อยกว่านะ แล้วก็เจอจากการระหว่างเดินทางก็ได้เช่นเดียวกัน หรือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานในเรื่องของการเข้าสังคมก็ได้ ในความรักของคนโสดเป็นช่วงเวลาที่เริ่มเปิดใจที่จะคุยนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้หยุดอยู่ที่ใคร ยังมองยังดูอยู่นะคะ ยังอยากจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยจริงใจกับคุณจริงๆ และอีกเกณฑ์หนึ่งคือคุณไม่มีเวลาที่จะให้ใครเลย คุณอุทิศเวลาทั้งหมดให้กับในเรื่องของการงานนะคะ เพื่อความสำเร็จเพื่อความก้าวหน้าเนาะ เอาเป็นว่า ก็เอาเท่าที่ไหวนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาอยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจมองมองเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปก่อนนะคะ มีใครบ้างนะนะคะ ราศี พิจิกนะคะราราศีพิจิกลัคนาพิจิก หรือเป็นคนทางไกล หรืออาจจะเป็น คนที่เคยรู้จักกันผ่านๆนะคะ เขาจะวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ขอศึกษาดูใจนะคะ ยังไม่ได้ คุยกับใครเป็นจริงเป็นจัง เหมือนคุยแบบผิวเผินก็พอนะคะ แล้วส่วนความรักของคนที่มีคู่นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง หลายๆท่านทำงานหนักมากๆนะคะ เพราะว่าปัญหาเรื่องปากท้องทางการเงินเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณมากๆในเรื่องของความรักมีความแตกต่างกันไหม คู่รักอาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่น มีความมั่นคงมากๆ อาจจะเป็นสิ่งที่สร้างความกดดันให้กับชาวราศีกรกฎได้อย่างมากเลยทีเดียวในการที่จะพยายามอะพยายามที่จะทำตัวเองให้ให้เป็นที่ยอมรับกับเขานะคะ คุณเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจเลยนะ เมื่อเทียบเปรียบเทียบกับคู่รักนะคะ แต่ในความสัมพันธ์ช่วงนี้ รู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนอยู่ในจุดของการประคับประคองและอดทนมากๆเลย หลายๆท่านนะคะ มีโอกาสจะได้เดินทางร่วมกันในเชิงของการพักผ่อน หรือเส้นทางชีวิตใหม่ๆจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง เขาอาจจะมาดึงคุณออกมาจากชีวิตเดิมๆ สิ่งเดิมๆนะคะ พาคุณเริ่มธุรกิจ พาคุณทำอะไรใหม่ๆในแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน มีโอกาสได้ลงทุนร่วมกันเคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ หรือว่าคุยในเรื่องของการสร้างครอบครัวมีชีวิตที่มั่นคงร่วมกัน เพราะนั้นความรักเนี่ยเข้ามาเพื่อส่งเสริมเข้ามาเพื่อปลดล็อกให้กับคุณนะคะ ขอดูในความรู้สึกของคนที่ เป็นแฟนของคุณเป็นคู่รักคุณค่ะสามดาบเขาเป็นคนที่ขี้น้อยใจมากนะคะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์มีคนเข้ามาตลอด ตรงนี้ทำให้คุณรู้สึกเกิดความกลัวเกิดความระแวงตลอดเวลาเลยนะคะ เนี่ยเก้าเหรียญมีฐานะทางการเงินค่อนข้างมั่นคงระดับหนึ่งเลยแหละนะคะ ชีวิตของเขาสุขสบายมากๆ เกิดการเปรียบเทียบกับตัวเองขึ้นมาแล้วทำให้คุณรู้สึกท้อซะงั้นนะคะเจ็ดถ้วยขึ้นมา คนคนนี้เป็นไงคะเสน่ห์มากนะคะ เป็นคนเจ้าโปรเจกต์ชอบทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ แล้วก็เป็นคนโลกส่วนตัวสูงด้วย เข้าถึงยากเข้าใจยากระดับหนึ่งนะคะ เป็นคนที่คาดการณ์อะไรได้แม่นยำด้วยนะคะ เออดูต่อซิถามว่าเขารักคุณไหมก็รักนะคะ เขาก็ห่วงใยคุณ แต่ว่าเขาจะเป็นคนขี้ระแวงนะคะ ขี้น้อยใจ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ต้องพยายามนะคะทำอะไรให้เสมอต้นเสมอปลาย คนนี้ชอบให้เอาอกเอาใจนะคะ ในความรักจะได้เติบโตกว่านี้ไหม The World ขึ้นมานะคะ คือความเป็นครอบครัว การมีอะไรที่เป็นระเบียบแบบแผน หรือว่าเป็นสิ่งที่ตั้งหลักกันได้จริงๆนะคะ ถือว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าพวกคุณจะเจออะไรที่หนักแค่ไหน ยังสามารถไปถึงฝั่งกันได้ คู่รักมีบทบาทสำคัญในการที่จะมาผลักดันให้ชาวราศีกรกฎออกจากมุมมืดออกจากความเครียดนะคะ หรือปลดล็อกทำให้คุณนะคะ มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ เพราะนั้นขอให้คุณโชคดีกับความรักเนาะ คุณจะต้องต่อสู้นะคะ เหมือนพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้รับการยอมรับจากครอบครัว จากสังคมรอบข้างของคนคนนั้นที่คุณคบหาดูใจอยู่ แต่คุณทำได้สำเร็จค่ะ เพียงแต่อาจจะใช้ความพยายามหรือเหนื่อยหน่อยนะคะ ขอให้คุณสำเร็จทุกๆเรื่องเลยนะคะ กับสิ่งที่คุณตั้งใจเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ จะมีคอนแทคอยู่ด้านล่าง ติดต่อสอบถามได้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ